คลิปนี้เจ๊จะมาอวด Body Skincare Routine ที่เปลี่ยนผิวจากแบบนี้เป็นแบบนี้ ทำยังไงให้ผิวสวยฉ่ำ glow ใสเหมือนดารา มีคำตอบจ้า สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์จ้า กลับมาพบกับเจ๊นะจ๊ะ คลิปนี้เจ๊มาในหัวข้อตามต้นคลิปนั้นเลยนะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เจ๊ก็จะทำคลิปรีวิวที่เป็นแบบสกินแคร์หน้า99%เลย ไม่ค่อยแตะเรื่องสกินแคร์ผิวตัวเท่าไหร่ จนผิวตัวเจ๊เป็นแบบเมื่อต้นคลิปนั้นเลยนะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยก็เป็นความแบบคล้ำก่อน แล้วก็มีสิว แล้วก็แกะก็มีความจุดด่างดำแล้วก็ผิวมันก็จะแห้ง แล้วก็ตกสะเก็ดแห้งเป็นขุยๆเลยจนวันหนึ่งเจ๊พิมพ์งาน แล้วก็มองเห็นผิวของมือตัวเองแบบมันโอ้โหมันแห้งจนผิวมันเหี่ยวอะแล้วก็รวมถึงขาด้วยนะคะ คือผิวทั้งตัวแห้งผากมากๆ เจ๊ก็เลยแบบหูนี่ผิวฉันขนาดนี้แล้วเหรออย่างเงี้ย ก็เลยกลับมาดูแลแล้วก็บำรุงผิวให้มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะผิวตัว เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเจ๊เราชอบดูพวก makeup ของพวกดาราเซเลบริตี้ด้วย แล้วเจ๊ก็สังเกตว่าเขาจะมีแบบผิวหน้าและผิวตัวเฉดเดียวกัน แล้วก็ผิวเขาจะดูมีความแบบชุ่มๆฉ่ำๆแล้วมันสวยมากเลยอะทุกคน เจ๊ก็เลยแบบว่าเริ่มมาดูแลผิวตัวของตัวเองจนมีความแบบดีขึ้นเหมือนตอนนี้นะคะเนี่ยมาดูขั้นตอนกันเลยดีกว่า จริงๆขั้นตอนการบำรุงผิวตัวมันไม่ได้มีขั้นตอนอะไรซับซ้อนมากเลยทุกคน มันอยู่ที่วินัยและก็ความขยันอย่างเดียวเลยนะสำหรับเจ๊อะก็คือมีการขั้นตอนการอาบน้ำทา oil บำรุงผิว ทาครีมแล้วก็มีสครับตัวบ้างนะคะ ครีมอาบน้ำมันเป็น item ที่เราอาจจะคิดแค่ว่ามันมีไว้เพื่อแค่ทำความสะอาดผิวใช่ป่ะ แต่เจ๊บอกเลยนะว่าครีมอาบน้ำก็ต้องเลือกให้เหมาะกับแต่ละคนด้วย เพราะว่าคุณสมบัติของครีมอาบน้ำแต่ละตัวมันไม่ได้ตอบโจทย์ของเราทุกสภาพผิวแล้วก็ทุกปัญหา อย่างบ้านเจ๊อยู่กัน3คนใช่ป่ะมีพี่ตั้มซึ่งเป็นผู้ชายที่ผิวไม่ได้มีปัญหามาก แต่เขาไม่ชอบความครีมอาบน้ำที่ทาแล้วทำให้มันเหนอะตัว แล้วก็เป็นคนขี้ร้อนนะ ส่วนเจ๊ผิวแห้งผิวแตกเป็นขุยใช่ปะก็ชอบครีมอาบน้ำที่พอทาแล้วเนี่ยหลังทาต้องมีความชุ่มต้องไม่แห้งไม่เอียดแล้วก็มีหลานชาย ซึ่งหลานชายเนี่ยชอบออกกำลังกายเขาก็จะมีความแบบอาบน้ำบ่อย แล้วก็มีเหงื่อเยอะนะคะ ก็ใช้แยกกันอีกสูตรหนึ่งแต่ว่าทั้ง4คนใช้ครีมอาบน้ำของ Vaseline รุ่น Healthy Silver Plus Body Wash ทั้งหมดเลยนะคะทุกคนซึ่งครีมอาบน้ำรุ่นนี้ก็ออกมา4สูตรด้วยกันนะจ๊ะ อ่ะทั้ง4สูตรที่ใช้อยู่ในบ้านนะคะทุกคนครีมอาบน้ำรุ่นนี้นะของ Vaseline นะกำลังเป็นกระแสใน TikTok สุดๆไปเลยแบบว่ากระแสโทนเนอร์ผิวตัวทุกคนซึ่งเห็นหลายคนเขาใช้มาแล้วฉันก็เลยแบบอยากได้แล้วประกอบกับตัวเจ๊เองอะนะเจ๊ก็ใช้รุ่นนี้อยู่แล้วครีมอาบน้ำของ Vaseline ทุกรุ่นนะเขาจะมีตัวเทคโนโลยีตัวนี้ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Vaseline นะชื่อว่า Vaseline เจลลี่อยู่แล้วเทคโนโลยีเนี้ยมันจะช่วยล็อกความชุ่มชื้นของผิวเอาไว้ให้อยู่กับผิวเรานานๆขึ้นนะแต่ว่าตัวเทคโนโลยีใหม่ของคอลเลกชันนี้นะคือ4สูตรเนี้ยมีเหมือนกันก็คือมี Vaseline เจลลี่ที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวให้อยู่ยาวนานขึ้น แล้วก็จะมีตัวนี้ตัว Silver Plus นะคะทุกคน Silver Plus เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ลดการสะสมของแบคทีเรียได้ยาวนานถึง 99.99% เลยนะแล้วก็ด้วยตัวเทคโนโลยีที่เขาช่วยแบบเติมความชุ่มชื้นแล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นไว้กับผิวเนี่ยก็เลยถือเป็นขั้นตอนแรกสำหรับเตรียมผิวก่อนบำรุงโลชั่นพอผิวมีความชุ่มชื้นสูงๆอะไรสูงๆใช่ป่ะเวลาเราลงโลชั่นหรือครีมบำรุงเนี้ยมันก็จะซึมซับได้ดีดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นเจ๊อย่างที่บอกผิวแห้งใช่ป่ะเจ๊ก็จะใช้สูตรนี้ Total Moisture ที่มี soy protein กับสารสกัดจากข้าวโอ๊ตมันจะทำให้ผิวนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นอิ่มน้ำนานๆนะคะทุกคนแต่ว่าบางทีผิวมันก็จะมีความแบบถ้าเกิดไปตากแดดหรืออะไรมาทำให้ผิวคล้ำเจ๊ก็จะสลับใช้กับรุ่นนี้สูตรนี้ก็จะทำให้ผิวที่มันคล้ำเสียมันใสยิ่งขึ้นได้ทุกคนก็ใช้สลับกัน2สูตรนี้นะจ๊ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพี่ตั้มเนี่ยพี่ตั้มเขาชอบครีมอาบน้ำสูตรที่มีความแบบเย็นๆอาบแล้วสดชื่นสดชื่นก็จะใช้อันนี้ทุกคนเป็นสูตร Skin Cooling อันนี้มีส่วนผสมของอะโลเวล่ากับเมนทอนมันก็เลยทำให้มีความแบบเย็นสำหรับผู้ชายที่ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกตากแดดอะไรเงี้ยมันจะมีความร้อนอยู่ใต้ผิวใช่ไหมมันก็ทำให้มีความแบบสบายผิวมากยิ่งขึ้นเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหลานของเจนะน้องอิดเขาแบบออกกำลังกายเยอะเจ๊ก็เลยให้ใช้อันนี้เพราะว่าเขาจะเหงื่อเปียกกลับมาบ้านทุกวันแล้วก็จะมีการสะสมของแบคทีเรียสูงกว่าพ่อแม่นะเพราะว่าเขาแบบโหออกกำลังกายหนักมากจริงก็เลยให้ใช้สูตร Protect and Care ที่มี3 Anti-Bac Action นะทุกคนค่ะข้างหน้าแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.99% แบบดีสุดๆไปเลยอันนี้ก็จะเป็นทั้ง4สูตรของ Vaseline Healthy Silver Plus Body Wash Protect and Care นะคะทุกคนที่เขาทำออกมาใหม่นะจ๊ะก็คือเป็นครีมอาบน้ำที่ทั้งทำความสะอาดด้วยแล้วก็แก้ไขปัญหาผิวของแต่ละประเภทไปให้ด้วยนะทุกคนสำหรับเจ๊ก็คือเจ๊มีความชอบอยู่แล้วกับครีมอาบน้ำของ Vaseline นะแล้วก็ยิ่งรุ่นนี้เวลาอาบอะเจ๊จะรู้สึกว่าพออาบเสร็จปุ๊บผิวมันจะมีความนุ่มกว่าปกติแล้วพออาบเสร็จเนี่ยเจ๊ก็จะลงไอตัวนี้ตามนะคะเป็นตัว Vaseline Intensive Care Cocoa Radiant Body Oil นะคะทุกคนตัวนี้เหมือนจะไม่ได้มีขายในบ้านเราเจ๊ต้อง pre มาจาก Shopee Lazada หาร้านที่มีความแบบไว้ใจได้เชื่อถือได้สักหน่อยแล้วก็ซื้อมานะคะทุกคนคือบอกเลยว่าคือเจ๊ใช้ Body Oil มาหลายราคาแล้วก็หลายแบรนด์มากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เจ๊รู้สึกแบบAmazing กับมันนะเพราะว่ามันเป็น Body Oil ที่เวลาลงอ่ะมันมีความแบบมันเหมือนเจลๆอ่ะทุกคนแต่ว่าเวลาลงปุ๊บมันก็วึบแล้วก็กลายเป็น oil แล้วมันก็จะเกาะกับผิวไปเลยนะคะแล้วก็จะทำให้ผิวมันมีความแบบชุ่มแล้วแบบสวยมากต้องยอมรับว่าการลง body oil หลังจากการอาบน้ำทันทีแบบไม่ต้องซับนะเพราะเจ๊รู้สึกว่าพอซับให้ผิวมันแห้งหรือหมาดอะไรเงี้ยตัว body oil มันจะไม่ค่อยไปแต่ถ้าเกิดลงแบบผิวชุ่มๆเลยอะแล้วก็ลงแบบวึบแล้วค่อยซับออกเงี้ยมันจะลดความเหนอะของตัว body oil ลงได้แล้วก็ทำให้ตัว body oil มันมีความแบบแนบกับผิวอันนี้ไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่านะแต่เจ๊รู้สึกแบบนั้นจริงๆแล้วก็พอหลังจากลง body oil แล้วเนี่ยผิวมันมีความแบบมันมีความเล่นแสงอะ glow ระยิบมากยิ่งขึ้นทุกคนแล้วจากนั้นก็จะเป็นตัวครีมบำรุงครีมบำรุงก็จะลงตาม ปัญหาผิวในแต่ละช่วงของช่วงนั้น ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าต้องการแค่ความชุ่มชื้นเพราะว่าผิวเจ๊ผิวแห้ง มันต้องใช้สกินแคร์ที่มีความชุ่มชื้นสูงแบบตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดมีความหมองคล้ำก็จะแบบเปลี่ยนไปเหมือนตัวครีมอาบน้ำอะครีมทาผิวเจ๊จะทาอยู่แบบ2อันที่แบบว่าติดๆเลยก็คือจะเป็นตัวนี้ Vaseline Healthy Bright Gluta Hya Serum ตัวนี้นะคะทุกคนสูตร Flawless Glow ตัวนี้ก็คือ Flawless and Glow ของจริง เพราะว่าผิวสวยมากนะ เนื้อครีมก็จะเป็นเนื้อครีมที่มีความเกลี่ยง่าย แล้วก็ไม่หนักนะคะ ทุกคนพอเกลี่ยลงไปบนผิวแล้วเนี่ยมันก็จะซึมไปค่อนข้างเร็วสำหรับคนผิวแห้งอย่างเจ๊เจ๊บอกได้เลยว่าครีมทาผิวที่ให้ความชุ่มชื้นสูง เนื้อไม่เหนียวเหนอะหนะซึมเร็วนะคะ ทุกคนแล้วก็ราคาย่อมก็คือต้องยกให้ตัว Vaseline กูต้าไฮยาตัวนี้จริงๆนะคะ หลอดสีทอง แต่ว่าถ้าช่วงไหนที่อย่างที่บอกมีความคล้ำของผิวก็ต้องกลับมาสูตรนี้ของซิต้านะคะ ทุกคนเพราะว่าเป็นครีมทาผิวแบบ original จริงๆสำหรับสูตรแบบมะขามธนาคารนะคะ ก็คือต้องยกให้ซิต้าจริงๆ เพราะว่าซิต้ารุ่นนี้พอทาแล้วเนี่ยจะทำให้ผิวมีความกระจ่างใสเร็วขึ้นจริงอะตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมของมะขามสดนะคะทุกคนก็จะมีวิตามินซีใช่ปะช่วงในเรื่องผลัดเซลล์ผิว มีธนาคาที่ทำให้ผิวสดชื่นป้องกันผิวจากแสงแดดเจ๊ก็จะทาสลับกันขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละช่วงในตอนนั้นว่ามีสภาพผิวยังไงนะคะทุกคน อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ๊แนะนำว่าเราควรจะสครับผิวด้วยนะคะ เพราะว่าผิวอะบางทีเราอาบน้ำอย่างเดียวอะมันทำความสะอาด แต่ว่าบางทีไม่สามารถทำความสะอาดพวกเซลล์ผิวที่มันตายออกไปได้อย่างหมดจดเนี้ยเจ๊ก็จะสครับผิวเดือนละประมาณ 2 ครั้งนะคะคือ 2 อาทิตย์ครั้งประมาณนั้นนะคะสครับก็เป็นสครับที่ทุกคนแบบชอบหรือถนัดได้เลยนะคะ ส่วนเจ๊ชอบสครับตัวนี้นะคะ เพราะว่ามีความหอมแล้วก็สครับง่ายด้วยผิวแล้วก็ตัวเม็ดสครับมันไม่บาดผิวด้วยนะคะ ก็จะเป็นของแบรนด์นี้แอมโกลนะคะ เดี๋ยวเจ๊ให้ดูผิวก่อนแล้วหลังการทำ Body Skincare Routine ของเจ๊ให้ดูอีกทีหนึ่งอะ เห็นป่ะว่าผิวของเจ๊ช่วงก่อนเนี้ยหน้านี้ก็คือแบบโอ้โหแย่มากจริงๆทุกคน คือรู้สึกเลยว่าผิวมันมีความแห้งสากกระด้างมากๆนะคะหลังจากที่เจ๊เริ่มมาดูแลตัวเองด้วย Body Skincare Routine ที่เจ๊บอกไปเมื่อกี้เนี่ยผิวมันมีความแบบเปลี่ยนไปเลยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทุกคน อันนี้ก็คือผิวจากหลังจากที่เจ๊ดูแลตัวเองดีๆใช่ป่ะมันก็จะมีความฉ่ำมีความ glow สีผิวมันเข้ากันมากยิ่งขึ้นไอตัวที่เป็นขุยที่มีความแห้งแตกอ่ะมันก็คือหายไปเลยทุกคนแล้วก็ผิวมันมีความสดใสมากยิ่งขึ้นน่ะเจ๊รู้สึกว่าผิวเจ๊พอเข้าสู่อายุช่วง 40 กว่าๆมันมีความแบบไปเร็วกว่าปกติอีกประมาณ 4 เท่าตัวเลยหลังจาก 30 เจ๊รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความเสื่อมแบบเร็วแล้วใช่ปะแต่อันนี้คือเร็วยิ่งกว่านะคะทุกคนมันไม่ใช่แค่มีความแห้งเฉยๆแต่มันกำลังจะก้าวข้ามในสู่ขั้นตอนของความเหี่ยวแล้วอะทุกคนเพราะตอนที่เจ๊เห็นผิวบนมือกับขาตัวเองคือแบบโอ้โหมันเหมือนผิวของคุณยายเจ๊อะตอนที่เจ๊จับมือคุณยายอะมันคือเหมือนเริ่มแล้วอะฉันก็แบบตกใจไงก็เลยแบบโอ้ ต่อไปเนี้ยจะละเลยกับการดูแลผิวตัวแบบไม่ได้แล้ว เพราะว่า 40 กว่าแล้วนะคะ มันก็จะแบบมีความเสื่อมเร็วทุกคน แต่ใครที่อายุยังไม่ถึง 40 นะจ๊ะ ก็อย่าชะล่าใจเลย เพราะว่าการดูแลผิวนะเป็นอะไรที่ยิ่งเราอย่างที่บอกไม่ได้ซับซ้อน แต่มันอยู่ที่วินัยกับความขยัน ถ้าเราขยันแล้วก็ดูแลผิวดีๆเนี่ยมันก็จะสวยมันก็จะแบบอยู่กับเรานานๆนะคะ ทุกคนอย่างที่บอกนั่นเลยนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องรอ 40แล้วค่อยมาดูแลแบบเจ๊มันดึงกลับมายาก ถ้าเกิดทำได้ทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะอ๋อแล้วที่สำคัญดูแลผิวเลือกครีมอาบน้ำแล้วขัดบำรุงทาครีมอะไรเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะคะ เพราะว่าทั้งผิวหน้าทั้งผิวตัวเนี่ยสาเหตุในการเสื่อมส่วนใหญ่ก็คือแสงแดดอะถ้าเกิดว่าบำรุงทุกอย่างซะดีเลย แต่ว่าก็ยังออกไปรับสิ่งที่มันกระตุ้นทำให้ผิวของเราเสียอยู่ดี ก็คือเท่ากับศูนย์นะคะทุกคนคะฉะนั้นก็อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยจ้าโอเคแล้วนั่นคือทั้งหมดของ Body Skincare Routine ของเจ๊ในช่วงที่กู้ผิวกลับมาจนผิวกลับมาดีใส แล้วก็มีความชุ่มขนาดนี้แล้วนะคะทุกคนขอ recap อีกครั้งหนึ่งว่าอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ตั้งแต่เลือกครีมอาบน้ำเลือกครีมอาบน้ำที่เหมาะสมกับปัญหาผิวของตัวเองนะคะทุกคนแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวมันผิวที่แบบออกกำลังกายเยอะ หรือผิวที่ขาดน้ำแบบเจ๊นะคะ ก็คือต้องการความชุ่มชื้นทางนั้นเพราะว่าผิวชุ่มชื้นเนี่ยคือ key หลักของผิวสุขภาพดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาแบบผิวหมองคล้ำบ่อยๆ แล้วก็ผิวแห้งนะคะ ก็แนะนำสูตรนี้สูตร Total Moisture กับสูตร Healthy Bright ตัวนี้นะคะ ถ้าออกกำลังกายหนักๆหรือเป็นคนเหงื่อเยอะก็สูตร Protect and Care ตัวนี้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนขี้ร้อนแล้วต้องการครีมอาบน้ำที่ให้ความสดชื่นสูงๆ ก็ตัวนี้เลยนะคะ สูตร Skin Cooling ที่มีส่วนผสมของอะโลเวราแล้วก็เมนทอลนะจ๊ะ ก็ไปเลือกดูกันได้ พออาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยก็ลง body oil นะจ๊ะสำหรับคนผิวแห้งนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครผิวมันก็อาจจะข้ามขั้นตอนนี้ไปก็ได้นะคะ body oil ที่เจ๊ใช้อยู่มีหลายอันนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้เจ๊กำลัง love กับตัว Vaseline Coco Radiant Body Oil อยู่ เพราะว่าคือมันแตกต่างจริงๆอะอยากให้ลองดู แล้วก็ครีมทาผิวนะคะครีมทาผิวก็เลือกตามปัญหาเหมือนกันสำหรับใครที่มีปัญหาอะไรก็เลือกตามปัญหานั้นนะคะ ในคลิปนี้ของเจ๊เจ๊ก็จะเลือก 2 ตัวนี้ ซึ่งแก้ไขปัญหาของเจ๊ได้นะคะ ก็คือปัญหาผิวแห้งแล้วก็ต้องการความชุ่มชื้นสูงๆเจ๊ใช้ตัวนี้นะคะ สูตร Vaseline Healthy Bright Gluta Hya ถ้าเกิดผิวคล้ำๆหน่อยหมองคล้ำหน่อยตากแดดเยอะๆหน่อยอยากให้กลับมาใสเร็วๆเจ๊ก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวซิต้านะคะ Natural Glow UV Aura นะคะนี้แล้วก็อย่าลืมขัดผิวบ้าง มันจะได้ทำให้ขี้ไคลที่มันสะสมที่ทับถมอยู่เนี่ยมันออกไปแล้วก็เซลล์ผิวเก่าออกไปเซลล์ผิวใหม่มันขึ้นมาไอสิ่งที่เราแบบพากเพียรบำรุงทั้งหมดนี้มันจะได้ไปลงที่ชั้นผิวหนังจริง ๆ ที่มันกำลังเผยตัวออกมา ไม่ได้ไปลงที่ชั้นขี้ไคลนะคะทุกคนไม่งั้นก็คือเสียตังค์เปล่านะคะบำรุงแค่ไหนก็คือติดอยู่ที่ชั้นขี้ไคลนะคะทุกคนคะแล้วก็สุดท้ายอย่าลืมทากันแดดจ้าโอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แต่เจ๊คิดว่าถ้าเกิดว่าใครขยันขยันหน่อยมีวินัยหน่อย แล้วก็ลองแบบดูแลผิวแบบเจ๊อะมันก็จะกลับมาได้เหมือนกัน แล้วก็ผิวก็จะมีความแบบสวยเปลี่ยนแปลงแบบเปลี่ยนแปลงไปเลยเอาจริงๆใครดู before after อะทุกคนอะเจ๊คิดว่าต้องรู้สึกแบบโหมันเปลี่ยนขนาดนี้จริง ๆ คุณก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่รู้สึกแบบว่าเฮ้ย มันเยอะไปไหม มันไม่เยอะไปกับผลที่ได้มันถือว่าแบบคุ้มค่าสุดๆไปเลยกับความขยันนะจ๊ะ โอเค ใครชอบคลิปนี้นะคะ เจ๊ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆกันเข้าไว้ใน YouTube เด้อ แต่ถ้าเกิดว่าดูใน Facebook Fanpage ฝากกด Follow แล้วก็เห็นโพสต์ก่อนจะได้เจอกันอีกคลิปหน้าเด้อ อยากให้เจ๊ทำหัวข้ออะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครใช้ผลิตภัณฑ์ทุกๆตัวที่เจ๊ใช้อยู่แล้วแบบอยากจะมาร่วมกันรีวิวก็ได้เช่นเดียวกันเด้อ จะกราบขอบคุณมากๆเลยจ้า คลิปนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ